Mulberry หรือหม่อน ผลไม้มหัศจรรย์ตระกูลเบอร์รี่ ที่มีรสชาติหวานอมเปรี้ยว ส่วนต่างๆของต้น Mulberry สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย เช่น อุตสาหกรรมการทอผ้า แปรรูปเป็นอาหารเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ หรือเป็นวัตถุดิบในการประกอบอาหารต่างๆ เป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพมาก เกษตรกรในอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี ประกอบอาชีพเกษตรกรรมปลูก Mulberry เป็นพืชเศรษฐกิจ มีการกระจุกตัวของเกษตรกรกว่า เจ็ดสิบ ราย เนื้อที่ปลูกรวมมากกว่า หนึ่งร้อย ไร่ แต่ประสบปัญหาจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ส่งผลให้ขาดช่องทางจำหน่าย เกษตรกรปล่อยทิ้งร้าง ขณะที่ผู้ประกอบการแปรรูป ขาดเทคโนโลยีในการแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม จากการลงพื้นที่เชิงลึกพบว่ามีการสูญเสียรวมของผล Mulberry สดร้อยละ สามสิบหกจุดเจ็ดหก
เยอะเลยครับ เสียเสียบางถ้าว่าเจอฝนสองสามวันติดติดกันนะแทบหมดแปลงอ่ะมันจะมันจะร่วงมันจะหล่นไปหมดเลย
แล้วก็คงขายไม่ได้ เพราะว่าของเราอยู่ในไร่นะ แล้วของเราเนี่ยในเชิงเชิงท่องเที่ยวว่าลงเก็บผลสดในไร่ด้วย
โครงการขับเคลื่อนการผลิตอาหารอย่างยั่งยืนตามแนวคิด BCG MODEL การลด Food Loss และ Food Waste ตลอดห่วงโซ่อุปทานเพื่อแก้ปัญหาของเกษตรกร ด้วยการนำองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี นวัตกรรม การบริหาร การจัดการห่วงโซ่อุปทาน มาประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาและลดความสูญเสียอาหาร รวมทั้งใช้กลไกการมีส่วนร่วม เพื่อขับเคลื่อนการผลิตอาหารอย่างยั่งยืน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้เลือกกรณีการผลิตและแปรรูปผลหม่อนสด Mulberry ซึ่งเป็น superfruit ที่มีสารสำคัญที่มีประโยชน์มากมาย Mulberry หรือสารสกัดจาก Mulberry มีงานวิจัยรองรับไว้จำนวนมาก ซึ่งมีแอนโทไซยานิน ช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็ง กรดโฟลิกสูง ช่วยป้องกันโรคโลหิตจาง สารประกอบฟีนอล ช่วยต่อต้านการอักเสบ ยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียและไวรัส กลุ่มฟลาโวนอยด์ ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจ วิตามินและแร่ธาตุที่สำคัญ เช่น แคลเซียม วิตามินเค ธาตุเหล็ก ฟอสฟอรัส และแมกนีเซียม เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีจุดเด่นที่หม่อนเป็นพืชผลัดใบเติบโตเร็ว ปลูกได้ทั่วไปและสามารถตัดแต่งควบคุมช่วงเวลาการออกผลได้ จึงเป็นผลไม้มหัศจรรย์ที่มากไปด้วยคุณค่า ไม่ควรถูกปล่อยทิ้งไว้ให้เป็นขยะอาหาร ผล Mulberry สามารถรับประทานสดจากต้นได้ สำหรับการจำหน่ายผลสด ประยุกต์ใช้บรรจุภัณฑ์ที่มีการปรับสภาพบรรยากาศ Modified Atmosphere Packaging เพื่อยืดอายุการวางจำหน่าย โดยการใช้ซองเอทานอลที่มีคุณสมบัติยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์ สามารถยืดอายุการวางจำหน่ายของผลหม่อนในตู้เย็นที่มีอุณหภูมิ สี่ถึงสิบ องศาเซลเซียส ได้นาน เจ็ดถึงแปด วัน เมื่อเทียบกับบรรจุปกติที่มีอายุเพียง สาม วัน และสามารถเก็บ Mulberry แบบแช่แข็งที่อุณหภูมิต่ำกว่า ลบสิบห้า องศาเซลเซียสได้นานถึง หนึ่ง ปี วิธีเก็บรักษาในสภาพวัตถุดิบเพื่อการนำไปใช้ต่อคือการนำผล Mulberry มาปั่นแปรรูปเป็นพิวเร เก็บรักษาแบบแช่แข็งที่ต่ำกว่า สี่ องศาเซลเซียส จะเก็บไว้ใช้ได้นานอย่างน้อย สิบห้า วัน กรณีแช่แข็งจะเก็บไว้ได้นานอย่างน้อย หนึ่ง ปี ปัจจุบันเทคโนโลยีแปรรูปผลหม่อนที่น่าสนใจสำหรับเกษตรกรและผู้ประกอบการขนาดเล็กคือ วิธีการทำแห้งแบบโฟมเมด โดยการใช้ไข่ขาวผงจะทำให้ได้ผงหม่อนที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้แปรรูปเป็นสินค้าอื่นๆได้อีกมากมาย ทำให้มีผลผลิต Mulberry แปรรูปสินค้าต่างๆตลอดทั้งปี ยืดอายุการวางจำหน่าย ทำให้เกษตรกรมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น และผู้ประกอบการเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต นอกจากนี้การผลักดันให้เกษตรกรขอการรับรอง จี เอ พี เกษตรอินทรีย์ร่วมกับศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติสระบุรี รวมทั้งมาตรฐานอินทรีย์วิถีไทย Earth Safe เพื่อเพิ่มโอกาสการกระจายสินค้า การเชื่อมโยงการผลิตระหว่างผู้แปรรูปกับเกษตรกร เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่จะช่วยลดความสูญเสีย โดยการออกแบบผลิตภัณฑ์จาก Mulberry รวมทั้งส่วนที่เหลือทิ้งจากการแปรรูปสินค้าตกเกรด และผลผลิตที่เกินความต้องการของตลาด ใช้เทคโนโลยีเพิ่มมูลค่าอาทิเช่น Mulberry ท็อปปิ้ง ไอศกรีม Mulberry Mulberry อบแห้งปรุงรส เครื่องดื่มสำหรับผู้ป่วยมะเร็งรส Mulberry ผง Mulberry Mulberry and Fiber เครื่องดื่มรังนกผสม Mulberry Mulberry โปรตีนคิวบ์จากกากหม่อน Mulberry Healthy Dressing ผลลัพธ์จากกรณีศึกษาผลหม่อนสดจังหวัดสระบุรี สามารถลดปริมาณของเสียช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ระดับเกษตรกรสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดสองสี่ ช่วยลดความสูญเสียร้อยละ ยี่สิบสามจุดเก้าสอง คิดเป็นมูลค่ารายได้ที่เพิ่มขึ้น สามจุดห้าแปด ล้านบาท หรือเฉลี่ย สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อรายและต่อปี ระดับอุตสาหกรรมสามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้น ยี่สิบเก้าจุดสี่แปด ล้านบาท ลดของเสียเป็นศูนย์ Zero Waste เสริมสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชน สร้างกลไกความร่วมมือเพื่อเกิดความยั่งยืน เพิ่มประสิทธิภาพการใช้ทรัพยากรตลอดห่วงโซ่คุณค่า และสร้างความมั่นคงทางอาหารของประเทศในอนาคต